วิดีโอค่ะยาย โอ้ย โหดโหดเนี่ยยาย เข้าสิแล้ว
หลานจังได๋
ค่ะ คุณยายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณยายค่ะ เอามา มา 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 มันฮ้อนแดด สิไปเฮ็ดเองดอก ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ โพดโพดที่คุณยายก็ได้ บ่ว่าเจ้าของ 90 แล้วเด้
ฟาดเข่ากะตี ทายเอาไว้ล่ะนี่เด้
จ้า
ฟาดเข่าเขาก็ทายเอาไว้ล่ะ
ค่ะ ปัด
เราบ่เซา เฮ็ดเลย
เออ ท่านผู้ชมค่ะ คุณยายมัดเข่านะคะ มัดเข่าโชว์ให้เบิ่งนะคะ พู้นแล้ว พู้นแล้ว ตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวนะคะ เอ้ย พู้นแล้วค่ะ
คือบ่ปีนกลับคืน
<laughs> ลืมปีนกลับคืน เอามา มา มา มันแดด มันแดด ยาย คุณยาย
ไปเฮ็ดนำกัน มา เจ้าเด้อ ทุกข่อยสิให้เจ้าลงไปพุ่นซอย
เนี่ยคือมีแต่ขี้ฝุ่นแต่หญ้าๆ ซะนะ
<laughs>
ไม่เอา
คุณยายมาแล้วท่านผู้ชม อ่ะ ฝนกะรินนะคะ วันนี้พอดีเอาเข้าขึ้นแล้วเนาะยายเนาะ
วันก้นเขาแล้วแล้วครับ ว่ารถไถหารับจ้างแตกอุ่นๆ หารถไถแตกยาว
ๆ สูตรคุณยายกับเข้า 39 ตรงๆ นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เข้าเด่น 9 เนาะคุณยายเนาะ คุณยายคือบ่สวัสดีเนี่ย คุณยายบ่รู้ว่าถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เออ ตามต่อเนาะคุณยายเนาะ อ่ะ
อ่ะ เข้าอันหนึ่งแต่เข้าอันหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอามาดูกันนะคะ โอ้ย ปวดเอวปวดหลัง
แอดเล่สากเฮ็ดหน้า ไม่ต้องกลัว
หมาแล่นไปแล่นมาเนาะ มันก็นี่แหละ
วันที่ อันตอนเขาเขียนวันที่ 18 เนาะ ท่านผู้ชมเหมือนกัน
ตามต่อนะคะ สูตรหางหมานะคะ อู้ หลุดแต้มหนึ่งเนาะฮะ เนาะ เนาะค่ะ เนาะ
อย่าหลุดเด้อแม่นางคอบัดนี้อ่ะ
น่าเสียดายมาก
จั่งใดก็อย่าให้หลุดเด้อ ยอด เอาตรงๆ เลย บัดนี้ จุงซื้อยาใหญ่ใหญ่
ค่ะ คุณยายตัวใหญ่เลย
ตะวันเขาเนาะท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆ ก็ได้ จังเบิ่งชัดเจน เบิ่งคักๆ โลดบัดนี้ เขียนผลออกนำดีเด้ ผลออก 0139 เสียงปอกแปกปอกแปกบ่อนฝนมา
หืม
เสียงปอกแปกปอกแปกบ่อนฝนมาบ่
อืม
นั่นเด้ดังปอกแปกปอกแปก เอา73ขึ้นมาอีกเด้
อืม
นี่ 48เด้อท่านผู้ชม 78ยายก็ได้ หมายว่าแม่นตัวนี้ เลขหนึ่งเด้อท่านผู้ชม 71
จ้ะ
48
สูตรหางหมานะคะ
9 60 71 40 51 62 73เป็นหยังคือมาจั่งซี้
เอาเลขขึ้นมาอย่าง
จักแล้ว ออกเป่าบ่
เฮ้ยแม่สังเกตว่า43ชนกันเด้อนั่นตรงจอมนั่น
ใช่
นี่เด้
โอ้นี่นี่
43 43เนาะจับไปเพิ่นนำแหน่เออเนาะแปลกๆมา
กับนี่
เพื่อแม่นเนาะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง พิจารณาดูอีกที่หนึ่งเนาะ
เคยยิงมาจั่งซี้เด้
ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาดูคุณยายเขียนนะคะ
48 40ยิงเลขกันนะงวดนี้
อืม
ยิงเลขเด้อท่านผู้ชมยายสิยิงเลขเด้อ
เอาคอนกันอยู่หั่นละยายเนาะ เอาถึงว่า
38 47 โอ้ 74 ค่ะ
ก็ได้ 47 74 ก็ได้ เพิ่นก็นี่เอานะ
ยิ่ง
คุณยาย
ลองยิงมันกันนะงวดนี้ เด้อท่านผู้ชม มีสามตัวกันเด้อบัดนี้
340 มักอยู่ มักนำยายอยู่นะ มักเลขติดศูนย์ งวดนี้มักอยู่ อ่ะ คุณยายก็เขียนแล้วแล้วนะท่านผู้ชมค่ะ ก็มาย้ำตัวเลขกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ท่านผู้ชม สามตัว
เออ เนาะ มักอยู่นี่ มักนำคุณยาย 340 นี่ เข้าตาปิ้งโลด จะเป็นหยัง เพื่อนแม่นเนาะท่านผู้ชมค่ะ ก็ไปเป็นแนวทางเนาะ ในชุดบนนะคะ มี 40
30
51 62 73 นะคะ อ่ะ ชุดล่าง 48 59 60 71 นะคะ แต่ว่าคุณยายเจาะเน้นมา 48 40 30 38 74 นะคะ สามตัว 340 348 นะคะ อันนี้แอดชอบนะคะ 340 แอดชอบของคุณยาย
เออ
เออ เป็นแปลกๆ ไหมยาย ท่านผู้ชมคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ สามสูตรเนาะ เอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เฮาก็วิเคราะห์เบิ่งแต่ละสูตรนะคะ เนาะ
อันใดมาหลายตัวท่านผู้ชมเบิ่งโลด
เออ เนาะ อันใดชนกันนะคะ ก็ไปดูใส่กันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็หลายสูตรนะคะเนาะ หลายเซียน หลาย โอ้ย เฮาก็
ยายบ่จับให้ มาหามักก็เบิ่งเอาโลดในวงการนี่ล่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวเฮานะคะ ท่านผู้ชมค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะ